ทำพำเพลงนะครับเราก็มา คำแรกแหกมันกันนะครับ อืมครับผักกับแล้วก็ดู นะครับเชิญพ่อแม่พี่น้องนะครับทุกท่านนะครับ ได้อย่างกินแรงกันเนาะ ยังบ่มีการมานะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม ทุกๆท่านนะครับที่เสียสละเวลาเข้ามารับชมบ่าวnonghanนะครับ วันนี้ก็มาพบกับบ่าวnonghanเช่นเคยครับ เพิ่มเติมด้วยความแซ่บ วันนี้เราก็ วันนี้ บ่าวnonghanได้สรรเมนู ลาบ เนื้อนะครับ ครับเชิญพ่อแม่พี่ป้าน้าอาทุกท่านนะครับมาแซ่บๆลำบากอาหารนะครับ นะครับไม่พูด ทำพำเพลงนะครับเราก็มา คำแรกแหกมันกันนะครับ อืมครับผักกับแล้วก็ดู มะเขืออะไรเขาเรียกมะเขืออะไรครับ ลูกสี อะไร สีม่วง แล้วก็มีพริก ผักเราก็มีทั้งเท่าที่เห็นนะ นะครับเชิญพ่อแม่พี่น้อง พี่ป้าน้าอาทุกท่านนะครับมาแซ่บๆตำบ้านอาหารนะครับ มีผักกะหล่ำ แซ่บอยู่ครับ นะครับเชิญพ่อแม่พี่น้องนะครับทุกท่านนะครับ ได้อย่างกินแรงกันเนาะ ยังไม่มีการมานะครับ แซ่บขนาดเจ้า แซ่บขนาดเจ้า ครับ มะเขืออะไรมา กระเปาะ อืม แซ่บครับ อืม แซ่บขนาดเจ้า แซ่บครับแซ่บ เผ็ดครับ แซ่บขนาดเจ้า เผ็ดมากเลย เริ่มเผ็ดแล้วครับ ขมได้ใจนะครับ ครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของบ่าว nonghan นะครับ ก็ ลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ ขอบพระคุณมากนะครับ ที่เสียสละเวลาเข้ามารับชมบ่าว nonghan นะครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ